สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับป่าแม่เมาะ FC นะครับมีเหรียญหนึ่งนะครับที่จะมา นำเสนอครับให้กับสมาชิก FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญมหามงคลนะครับ พิมพ์ใหญ่ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับเหรียญมหามงคลนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ในการเช่าหาบูชากันนะครับ ก็ เหรียญนี้ครับมีการปลุกเสกนะครับสองวาระนะครับ ผมวาระแรกก็ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับปลุกเสกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วาระที่สองครับเป็นพิธีใหญ่นะครับ ก็คือ เกจิมากกว่าหกสิบรูปนะครับ ก็มาร่วมกันปลุกเสกนะครับ ในวาระที่สองนะครับ ก็เหรียญนี้ก็จะ จำหน่ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม นี่ครับผมเหรียญสวยงามนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่มีคาถาหลวงปู่แหวนนะครับ พุทโธอรหังธัมโมอรหัง สังโฆอรหังนะครับออุมอนะครับ ข้างหลังนี่ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ อ่าเหรียญนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ จะมีโค้ดตอกนะครับ ที่บนหูเหรียญตรงนี้นะครับ นี่จะมีโค้ดตอกนะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันนะครับ ชื่อโอ้ยโค้ดตอกจะเป็นตัวสอเสือนะครับ อันนี้ไม่ชัดนะครับแป๊บหนึ่ง พอเห็นไหมครับ อ่า นี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวสอเสือแล้วกันครับ ส่วน บล็อกเงินแล้วก็นวะนะครับ ก็จะตอกข้างหน้านะครับ ข้างหน้าออ่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างหน้านี้เลยครับ ข้างหน้าออ่างนะครับ ตอกตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ หาเช่าบูชาได้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ อันนี้ผิวขึ้นรุ้งเลยนะครับ เหรียญนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผม นี่ครับ ถ้าใครมีนะครับ ผมก็รับเช่านะครับ ผม ติดต่อได้นะครับ ที่เพจป่าแม่เมาะ FC นะครับ หรือว่าไลน์ chayut สิบเอ็ด ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ